สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ที่มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงวัยมากกว่า 20 ปี วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับสำคัญ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้สูงวัยให้มีพลังแข็งแรง และมีความสุขมากขึ้น คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางคนอายุ 60 กว่า แล้วยังดูกระฉับกระเฉง ร่าเริง แข็งแรง ในขณะที่บางคนกลับดูอ่อนแรง เหนื่อยง่าย และขาดความกระตือรือร้น ความแตกต่างนี้ไม่ได้เกิดจากพันธุกรรมหรือโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่มาจากวิธีการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวัน ผมขอยกตัวอย่างกรณีของคุณลุงสมชาย วัย 65 ปี ที่มาพบผมเมื่อ 6 เดือนก่อน ด้วยอาการอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยตามตัว และรู้สึกหมดพลัง แม้จะทานอาหารเสริมหลายชนิด แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น คุณลุงบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกแก่ลงทุกวัน ทำอะไรก็ไม่มีแรง จะทำยังไงดี หลังจากประเมินอย่างละเอียด ผมพบว่าปัญหาของคุณลุงไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด แต่เกิดจากการขาดการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่เหมาะสมกับวัย วันนี้ผมจะแบ่งปัน 3 เคล็ดลับง่ายๆ ที่ทำให้คุณลุงสมชาย กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และผมเชื่อว่าจะช่วยคุณหรือคนที่คุณรักได้เช่นกัน สิ่งที่ผมจะแบ่งปันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีล้ำลึก แต่เป็นวิธีการที่ได้พิสูจน์แล้วจากงานวิจัยและประสบการณ์ การดูแลผู้ป่วยสูงวัยมากมาย เป็นวิธีที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ลองมาดูเคล็ดลับแรกกันครับ การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย หลายคนอาจคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้น เราควรลดการเคลื่อนไหวลงเพื่อถนอมร่างกาย แต่นี่เป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก จากการศึกษาพบว่าการลดการเคลื่อนไหวจะยิ่งเร่งความเสื่อมของกล้ามเนื้อและกระดูกทำให้เราอ่อนแอลงเร็วกว่าที่ควร คุณลุงสมชายเองก็เคยคิดแบบนี้ แกบอกว่า หมอครับ ผมกลัวว่าถ้าออกกำลังแล้วจะเจ็บ จะล้ม แต่หลังจากที่ผมแนะนำวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสม เพียงแค่2 สัปดาห์ คุณลุงก็รู้สึกแข็งแรงขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งสำคัญคือการเริ่มจากกิจกรรมง่ายๆ ที่ปลอดภัย เช่นการเดินเร็ว 20-30 นาทีต่อวัน โดยเริ่มจาก 5-10 นาทีก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มเวลาขึ้น ร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเบาๆ และการฝึกการทรงตัวง่ายๆ เช่นการยืนขาเดียว โดยมีที่เกาะ ผมมักแนะนำให้ผู้สูงวัยทำการออกกำลังกายแบบ 3 S คือสม่ำเสมอ ทำทุกวัน หรืออย่างน้อย 3-4 วันต่อสัปดาห์ สบายๆ ไม่หักโหม ให้พูดคุยได้ขณะออกกำลัง สังคม ชวนเพื่อนหรือคนในครอบครัวมาออกกำลังด้วยกัน คุณป้าวัย 70 ปีท่านหนึ่ง ที่ทำตามคำแนะนำนี้บอกว่า หมอคะ แต่ก่อนเดินแค่ 5 นาทีก็เหนื่อย แต่ตอนนี้เดินได้ครึ่งชั่วโมงสบายๆเลย แถมได้เพื่อนใหม่จากกลุ่มเดินด้วยค่ะ ที่สำคัญ การออกกำลังกายแบบนี้ไม่เพียงช่วยเรื่องร่างกาย แต่ยังช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเคมีในสมองที่ช่วยให้อารมณ์ดี นอนหลับง่ายขึ้น และลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมได้อีกด้วย เคล็ดลับที่สองที่ผมอยากแบ่งปัน คือเรื่องอาหารการกิน ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงวัย หลายคนอาจเคยได้ยินว่า อายุมากแล้วกินอะไรก็ได้ หรือแก่แล้วอยากกินอะไรก็กินไป แต่นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างยิ่ง เพราะยิ่งอายุมากขึ้น ร่างกายยิ่งต้องการสารอาหารที่มีคุณภาพมากขึ้น คุณลุงสมชายเองก็เคยบอกว่า หมอครับ ผมกินข้าวไม่ค่อยลง แต่ชอบกินขนมหวานๆ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงวัย เพราะความรู้สึกอยากอาหารลดลง และการรับรสชาติเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ผมแนะนำคือ การเน้นอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพดี เช่นปลา ไข่เต้าหู้ ถั่ว เพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ ทานผักผลไม้หลากสีเพื่อวิตามินและแร่ธาตุ และไม่ลืมไขมันดีจากปลาทะเล ถั่ว เมล็ดพืชที่ช่วยบำรุงสมองและหัวใจ ผมมักแนะนำให้แบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อเล็กๆ วันละ 4-5 มื้อ แทนการกิน 3 มื้อใหญ่ เพราะจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และร่างกายได้รับสารอาหารสม่ำเสมอ คุณป้าท่านหนึ่งที่ทำตามคำแนะนำนี้บอกว่า แต่ก่อนชอบกินขนมหวานตอนบ่าย พอหมอแนะนำให้เปลี่ยนเป็นผลไม้กับโยเกิร์ต รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ง่วงเหมือนเมื่อก่อน เคล็ดลับในการทานอาหารให้อร่อยสำหรับผู้สูงวัย คือการใช้สมุนไพรและเครื่องเทศเพิ่มรสชาติแทนเกลือ ผมขอแนะนำเครื่องเทศที่มีประโยชน์เป็นพิเศษสำหรับผู้สูงวัย เช่นขิง ข่า ตะไคร้ ที่ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร และมีสรรพคุณต้านการอักเสบ หรือกระเทียมพริกไทยที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ที่น่าสนใจคือ ผู้สูงวัยที่ทานอาหารตามคำแนะนำนี้ ไม่เพียงรู้สึกมีพลังมากขึ้น แต่ยังพบว่าอาการปวดเมื่อยต่างๆ ดีขึ้นด้วย เพราะอาหารที่ถูกต้องช่วยลดการอักเสบในร่างกาย มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการนอนหลับที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายและสมอง คุณลุงสมชายเคยบ่นว่า นอนไม่หลับ นอนนอนตื่นตื่น ตื่นเช้ามารู้สึกไม่สดชื่น ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากในผู้สูงวัย แต่หลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามคำแนะนำ คุณลุงนอนหลับดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างกิจวัตรการนอนที่สม่ำเสมอ เข้านอนและตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกวัน แม้วันหยุด ร่างกายจะได้ปรับนาฬิกาชีวิตตามธรรมชาติ ผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงการดูโทรทัศน์หรือมือถือก่อนนอน 1-2 ชั่วโมง เพราะแสงสีฟ้าจากจอจะรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้นอนหลับ แทนที่ด้วยกิจกรรมผ่อนคลาย เช่นฟังเพลงเบาๆ อ่านหนังสือ หรือสวดมนต์ อีกเทคนิคที่ได้ผลดีคือการทำสมาธิก่อนนอน 5-10 นาที โดยนั่งหลับตา หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละส่วน จากศีรษะจนปลายเท้า คุณป้าท่านหนึ่งที่ทำตามคำแนะนำนี้บอกว่า แต่ก่อนนอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับทุกคืน แต่พอทำสมาธิก่อนนอน ตอนนี้หลับสบายโดยไม่ต้องพึ่งยาแล้วค่ะ สภาพแวดล้อมการนอนก็สำคัญมาก ห้องนอนควรมืด เงียบ และเย็นสบาย อุณหภูมิประมาณ 25-27 องศา ที่นอนและหมอนควรมีความนุ่มแข็งที่เหมาะสม ไม่แข็งหรือนุ่มจนเกินไป ถ้ายังนอนไม่หลับหลังจากเข้านอน 20-30 นาที ให้ลุกไปทำกิจกรรมเบาๆ เช่นอ่านหนังสือ จนรู้สึกง่วง แล้วค่อยกลับมานอน อย่าพยายามฝืนนอน เพราะจะยิ่งทำให้เครียดและนอนยากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ การนอนหลับที่ดีไม่ได้วัดจากจำนวนชั่วโมงเพียงอย่างเดียว แต่วัดจากคุณภาพการนอนด้วย ผู้สูงวัยบางคนอาจนอนแค่ 6 ชั่วโมง แต่ตื่นมา สดชื่น ในขณะที่บางคนนอน 8-9 ชั่วโมง แต่ยังรู้สึกอ่อนเพลีย เคล็ดลับทั้ง 3 นี้ การออกกำลังกายที่เหมาะสม อาหารที่มีประโยชน์ และการนอนหลับที่มีคุณภาพ ทำงานร่วมกันเป็นวงจรที่เสริมกัน การออกกำลังกายช่วยให้นอนหลับดีขึ้น การนอนหลับดีทำให้มีพลังออกกำลังกาย และอาหารที่ดีให้พลังงานสำหรับทั้งสองอย่าง คุณลุงสมชายเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ หลังจาก 6 เดือน คุณลุงกลับมามีชีวิตชีวา ร่าเริงแข็งแรง และมีความสุขมากขึ้น แกบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป 10 ปี ตอนนี้ผมเล่นกับหลานได้ทั้งวันไม่เหนื่อย ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ และรายละเอียดต่างๆ มากขึ้น คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก ผมอยากเน้นย้ำว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข สิ่งที่สำคัญกว่าคือวิธีที่เราดูแลตัวเอง เคล็ดลับทั้ง 3 นี้อาจดูเรียบง่าย แต่ถ้าทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งได้ ข้อควรระวังสำหรับการนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ ปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกายใหม่ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัว เริ่มต้นทีละน้อย ค่อยๆ เพิ่มความเข้มข้น สังเกตอาการผิดปกติและหยุดทันทีถ้ารู้สึกไม่สบาย ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายก่อน คุณป้าวัย 75 ปีท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกก็กลัวว่าจะทำไม่ได้ และเริ่มจากการเดินวันละ 5 นาที พอทำได้ก็เริ่มปรับเรื่องอาหาร แล้วค่อยๆเพิ่มการออกกำลังกาย ตอนนี้แข็งแรงกว่าตอนอายุ 65 เสียอีก ผมขอแบ่งปันเทคนิคเสริมที่จะช่วยให้การปฏิบัติตามเคล็ดลับทั้ง 3 ง่ายขึ้น 1. จดบันทึกความก้าวหน้า ทั้งระยะเวลาการออกกำลังกาย อาหารที่ทานและคุณภาพการนอน การเห็นความเปลี่ยนแปลงจะสร้างแรงจูงใจให้ทำต่อ 2. หาเพื่อนร่วมทาง อาจเป็นคู่ชีวิต ลูกหลานหรือเพื่อนวัยเดียวกัน การมีคนคอยให้กำลังใจและทำกิจกรรมร่วมกันจะทำให้สนุกและทำได้ต่อเนื่อง 3. ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ เช่น เดินให้ได้ 30 นาทีภายใน 1 เดือน ทานผักผลไม้ให้ได้ 5 สีต่อวัน นอนหลับให้ได้ 7 ชั่วโมงต่อคืน เป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เห็นความก้าวหน้าได้ดีขึ้น 4. สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จ เช่น จัดวางผลไม้ไว้ในที่สะดวกหยิบ เตรียมชุดออกกำลังกายไว้ก่อนนอน จัดห้องนอนให้เหมาะกับการพักผ่อน 5. ให้รางวัลตัวเอง เมื่อทำได้ตามเป้าหมาย อาจให้รางวัลเป็นกิจกรรมที่ชอบ เช่นไปนวด ดูหนัง หรือทานอาหารที่ชอบ แต่ยังคงอยู่ในขอบเขตที่ดีต่อสุขภาพ คุณลุงท่านหนึ่งเล่าว่า เขาตั้งเป้าว่าถ้าออกกำลังกายได้ครบเดือน จะพาภรรยาไปทานอาหารญี่ปุ่นที่ชอบ ซึ่งช่วยสร้างแรงจูงใจได้ดี ที่สำคัญ อย่าท้อถ้าพลาดบ้าง การพลาดหนึ่งมื้อหรือหนึ่งวัน ไม่ได้หมายความว่าล้มเหลว ให้กลับมาทำต่อในมื้อถัดไปหรือวันถัดไป ความสม่ำเสมอในระยะยาวสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้ง 3 ด้านนี้ ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคที่พบบ่อยในผู้สูงวัย เช่นโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และภาวะซึมเศร้า อีกทั้งยังช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้อีกด้วย ดร.นภา ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา เคยอธิบายว่า การออกกำลังกายอาหารที่ดีและการนอนหลับที่เพียงพอช่วยกระตุ้นการสร้างสารเคมีในสมองที่ช่วยซ่อมแซม และสร้างเซลล์ประสาทใหม่ ซึ่งสำคัญมากสำหรับการรักษาความจำและความคิดให้ปลอดโปร่ง หลายคนอาจสงสัยว่า จะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่ทำอยู่ได้ผล ผมขอแนะนำให้สังเกตสัญญาณเหล่านี้ รู้สึกมีพลังมากขึ้นในช่วงกลางวัน ไม่ง่วงง่าย นอนหลับได้ดีขึ้น ตื่นมาสดชื่น ทำกิจวัตรประจำวันได้คล่องแคล่วขึ้น เช่นเดินขึ้นบันได ยกของ อารมณ์ดีขึ้น อยากทำกิจกรรมต่างๆ ความจำและสมาธิดีขึ้น ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น น้ำหนักตัวเริ่มเข้าสู่เกณฑ์ปกติ คุณป้าวัย 68 ปีท่านหนึ่งเล่าว่า หลังจากทำตามคำแนะนำได้ 3 เดือน สังเกตว่าตัวเองขึ้นบันไดไปชั้น2ได้โดยไม่ต้องหยุดพัก ทั้งที่แต่ก่อนต้องหยุดพักกลางทางทุกครั้ง อีกเรื่องที่สำคัญคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ ไม่เพียงส่งผลดีต่อสุขภาพกาย แต่ยังช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตทางสังคมด้วย เมื่อเรารู้สึกแข็งแรง มีพลัง เราจะกล้าออกไปพบปะผู้คนทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว และเพื่อนฝูงมากขึ้น คุณลุงสมชายเล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนไม่กล้าไปงานรวมญาติ เพราะกลัวจะเป็นภาระคนอื่น แต่ตอนนี้ไม่เพียงไปร่วมงานได้ ยังช่วยเล่นกับหลานๆได้อีกด้วย ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นมาก ผมขอย้ำอีกครั้งว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพ ร่างกายของเรามีความสามารถในการฟื้นฟูที่น่าทึ่ง ถ้าเราให้สิ่งที่มันต้องการ นั่นคือการเคลื่อนไหวที่เหมาะสม อาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนที่เพียงพอ เคล็ดลับทั้งสามนี้อาจดูเรียบง่าย แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นยิ่งใหญ่มาก อย่างที่คุณลุงสมชายพูดเสมอว่า หมอครับ ผมไม่เคยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ จะสร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้ ที่น่าสนใจคือ การวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งยืนยันว่า การรวมการออกกำลังกาย โภชนาการที่ดี และการนอนหลับที่มีคุณภาพเข้าด้วยกัน สามารถลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง 60% และยืดอายุขัยเฉลี่ยได้ 5-7 ปี คุณหมอสมศักดิ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา เคยกล่าวในการประชุมวิชาการว่า สมองของผู้สูงวัยมีความยืดหยุ่นมากกว่าที่เราเคยเข้าใจ การกระตุ้นผ่านการออกกำลัง โมกายอาหารที่เหมาะสม และการนอนหลับที่ดีสามารถสร้างการเชื่อมต่อใหม่ในสมองได้ แม้ในวัย 70-80 ปี เรื่องราวของคุณป้าวัย 78 ปีท่านหนึ่งที่น่าประทับใจมาก แกเล่าว่า หลังจากสามีเสียชีวิต ฉันแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่พอได้มาออกกำลังกายกับกลุ่ม ได้ปรับเรื่องอาหารและการนอน ตอนนี้ฉันมีเพื่อนใหม่ มีพลัง และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ลูกหลานบอกว่า ฉันเหมือนคนละคนเลย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เพียงส่งผลดีต่อตัวเราเอง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้างด้วย คุณลุงสมชายเล่าว่า หลังจากเห็นการเปลี่ยนแปลงของแก ลูกๆ และเพื่อนบ้านหลายคน ก็เริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ผมชอบบอกกับคนไข้เสมอ สุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการเลือกที่จะดูแลตัวเองในทุกๆวัน เริ่มต้นวันนี้ แล้วคุณจะขอ